สวัสดีครับ ผมแมนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ ในที่สุดนะครับผมก็มีโอกาสได้เล่นเกม Ghost of Tsushima นะครับ เกม Exclusive นะครับของ PlayStation 4 ที่หลายคนรอคอยครับ หลังจากเล่นไปแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เป็นสัมผัสแรกนะ ว่าเกมนี้เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะถอยเกมนี้ไหมนะ อาจจะอยากรู้รายละเอียดของเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ แน่นอนนะครับว่าในวิดีโอนี้นะครับจะไม่มีการ spoil เนื้อเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ cutscene ที่ตัดมาให้ดูกันเนี่ยก็เป็น cutscene ในช่วงแรกของเกมเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าปลอดภัยไร้กังวลในการที่จะดูแล้วก็ตัดสินใจว่าจะซื้อมาเล่นดีหรือเปล่าครับ ผมอยากจะแบ่งประเด็นออกเป็น 3 ประเด็นใหญ่ๆนะครับสำหรับการพูดคุยถึงเกมนี้นะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็น gameplay นะครับ เรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นกราฟิก เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็เป็นภาษาไทยของเกมเกมนี้นะครับ ในส่วนของ gameplay นะครับ เกมนี้เป็น Open World นะครับ บวก Action แล้วก็อาจจะมีองค์ประกอบของ RPG มานิดหน่อยนะฮะ ถ้าพูดในภาพรวมนะครับ ถ้าใครคุ้นกับแนวเกมของ Ubisoft นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Assassin's Creed นะครับ หรือว่าอารมณ์ Far Cry นะครับ ก็แบบนั้นแหละ แบบนั้นเลย โดยจะมีฉากหลังนะครับ เป็นโลกยุคซามูไรนะ โดยระบบของ Open World นะครับ ก็มากันเต็มที่เลยนะ เนื้อเรื่องเนี่ยมีให้เราเลือกทำภารกิจได้หลากหลายนะครับผม โดยในหนึ่งภารกิจนะครับ ก็จะแบ่งเป็นบทสั้นๆนะครับ สามารถให้เราเลือกได้นะครับ สมมุติว่าเรากำลังทำภารกิจ A อยู่นะครับ แล้วเรารู้สึกเบื่อนะ เราก็อาจจะเล่นไปจนให้จบบทก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปทำภารกิจ B แทนแบบนี้ก็ได้ เรียกได้ว่าเปิดกว้างทีเดียวนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกทำภารกิจได้ตามเวลาที่เรามีนะครับผม วันไหนเวลาน้อยนะครับ ก็สามารถเลือกทำบทสั้นๆในภารกิจนั้นๆก็ได้นะครับ วันไหนมีเวลามากในการเล่นเกมนะครับ ก็อาจจะจัดยาวไปเลยนะครับ เล่นหลายบทต่อเนื่องกันไปจนจบภารกิจเลยก็ได้ครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเป็น Open World นะ ความสนุกอีกอันนึงนะ ก็คือการที่เราได้สามารถ up skill ตัวละครได้นะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับ ก็มีให้เลือกทักษะเยอะแยะมากมายนะครับ ผมให้เหมาะสมกับวิธีการเล่นของเรานะ โดยเงื่อนไขการอัปเกรดทักษะก็มีหลายแบบนะครับ ทั้งในแง่ที่เราสามารถฆ่าหัวหน้าป้อมนั้นๆได้นะครับ การทำภารกิจให้สำเร็จนะครับผม การกระทำต่างๆเหล่านี้นะครับ จะส่งผลให้เรามีแต้มนะ สามารถอัปเกรดทักษะของเราได้นะครับ รวมไปถึงระบบชื่อเสียงด้วยนะครับ ก็สามารถอัปเกรดทักษะของเราได้เหมือนกันนะครับ ในแง่ของการเดินทางนะครับ ก็มีระบบ Fast Travel ให้ใช้นะครับ สะดวกสบายมากนะครับ แล้วก็โหลดแป๊บเดียวนะครับ รอไม่นานเลย ผมเล่นบน PlayStation 4 Pro นะครับ ก็ไม่รู้สึกเลยว่าต้องรอโหลดนะ ในส่วนของการไฟกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามัน <laughs> มากๆเลยนะครับผม เห็นจาก trailer นะครับ หลายคนกังวลว่าจะเป็นแนว Sekiro หรือเปล่านะครับ เกมยากหรือเปล่า เกมนี้มีให้ปรับ 3 ระดับนะครับ ง่ายปานกลางแล้วก็ยากนะครับ ผมเล่นระดับปานกลางนะครับ ก็เรียกได้ว่าสนุกมากนะครับ แล้วก็ไม่ยากเกินไปนะ ก็จะต้องกดนะครับในการป้องกันนะครับ แล้วก็หลบนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็หาจังหวะเข้าเคาน์เตอร์นะครับ ฟันรัวๆนะครับ มีความเป็น arcade ประมาณนึงนะครับ คือไม่ได้จริงจังโหดเหี้ยมมากนะสำหรับการเล่นนะ ยังมีความแบบว่าฟันรัวๆมันๆกันได้นะครับ เข้าถึงผู้เล่นส่วนใหญ่ได้ แล้วก็ณจุดที่ผมเล่นนะครับ เกมก็มีสไตล์การเล่นที่หลากหลายนะครับผม เช่นการใช้ธนูในระยะไกลนะครับ การเล่นแบบลอบเร้นนะ ค่อยๆเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ฟันกันซึ่งหน้าแบบท้าดวลนะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็มีความสนุกนะครับ ลุ้นกันไปได้ ซึ่งการต่อสู้เนี่ยก็ไหลลื่นประมาณนึงเลยนะครับ ระบบการต่อสู้ทำมาได้ดีประมาณนึงเลยแหละ ผมเชื่อว่าสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับ น่าจะ happy กับระบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นระบบที่ไม่ได้จริงจังเกินไปนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะ มันทำให้เกมนี้เนี่ยเล่นเพลินมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ gameplay เนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้สนุกมากเลยนะฮะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเนาะ เพราะมันเป็น Open World นะครับ ก็เรามีภารกิจให้ทำเยอะแยะไปหมดนะครับผม แล้วก็สามารถจมดิ่งเข้าไปได้เลยนะ ในโลกของซูชิมะนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทยด้วยนะ จากการเล่นมาเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีนะครับ ที่น่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยแหละ แล้วก็คุ้มราคานะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของกราฟิกนะ พูดกันตรงๆนะครับ กราฟิกเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่เราเห็นใน trailer นะ ที่รู้สึกว่ากราฟิกมันสวยมากๆนะครับ แล้วยิ่งก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่งได้เล่น The Last of Us Part 2 ไปนะ ซึ่งกราฟิกเนี่ยมันสุดขีดมากนะ หรือทำให้นึกกลับไปนะครับ เกมอย่าง Days Gone นะครับ ก็มีกราฟิกที่อาจจะเรียกได้ว่าสวยงามกว่านี้นะ หรือแม้แต่การเทียบเกม Open World แบบ Third Party นะครับ Assassin's Creed Odyssey เนี่ยก็รู้สึกว่าอันนั้นก็สวยกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยมันจะดูแข็งๆนะครับ มีความเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็ในบางขณะเนี่ยก็รู้สึกว่ากราฟิกเนี่ยมันเหมือนมัน outdated นะครับ คือเราเคยเห็นเกม PlayStation 4 ที่กราฟิกมันดีกว่านี้ไปแล้วนะ สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ที่เคยโฆษณานะที่เราเห็นใน trailer เช่นหญ้าที่มันไหวนะครับ หรือว่าลมที่มันพัดเนี่ย พอเป็นเกมจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่นะ มันเหมือนกับต้นไม้ขยับเองอะ <laughs> แต่มันไม่เหมือนกับลมพัดมาแบบดราม่ามากๆเหมือนที่เราเห็นใน trailer นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ มันก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็คือเป็นกราฟิกที่อยู่ในมาตรฐานนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือน trailer เท่านั้นเอง ถ้าถามว่ากราฟิกเนี่ยเป็นข้อด้อยถึงขนาดที่ทำให้เกมนี้เนี่ยไม่สนุกเลยหรือเปล่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ การออกแบบนะครับทั้งตัวฉากที่เป็นธรรมชาตินะแล้วก็ตัวหมู่บ้านนะครับตัวปราสาทต่างๆเนี่ยก็น่าสนใจเลยนะเวลาดูเนี่ยก็นึกถึงพวกภาพเขียนญี่ปุ่นนะครับ พวกตัวละครต่างๆนะครับพวกชุดเกราะเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับมีรายละเอียดทีเดียวนะ แต่แค่รู้สึกว่าเกมไม่ได้เนี๊ยบมากนะอาจจะเพราะว่าเป็นเกม Open World นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ประมาณนี้แหละ จะควบคุมให้เนี๊ยบสุดๆไปทุกอย่างเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะฮะ สำหรับผมนะครับในเชิงกราฟิกเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นสุดขีดนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะอาจจะเรียกได้ว่าก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เกมสนุกขึ้นมากนะครับก็คือภาษาไทยนะ ถ้าเอาไปเทียบกับ The Last of Us Part 2 นะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมให้เป็นเกมที่มีการแปลภาษาไทยได้ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าขนาดนั้นนะครับผม แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นปัญหาของการแปลภาษาไทยหรือว่าเป็นปัญหาของการเขียนบทสนทนาของเกมนี้เองนะครับ เพราะว่าในการเล่นครั้งแรกเนี่ยผมลองเลือกเปิดเป็นภาษาญี่ปุ่นดูนะครับเพื่อจะให้ได้อารมณ์นะแล้วก็อ่านซับภาษาไทยเอาปรากฏว่ามีความงงๆนะครับในบางขณะไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาพูดอะไรเท่าไหร่นะ ดูเป็นบทสนทนาที่แข็งๆแปลกๆนะครับแต่ว่าพอเปิดเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ฟังขนานกันไปเนี่ยก็พบว่าอ๋อจริงๆนะเนี่ยปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องบทสนทนาภาษาอังกฤษนี่แหละ จะใช้คำว่าอะไรดีเหมือนกับเขียนไดอะล็อกออกมาได้ไม่ค่อยเข้มข้นตรงประเด็นเท่าไหร่นะครับบางทีก็เหมือนกับเขียนขึ้นมาอย่างนั้นเองตัวละครก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกับการเล่นเกมภาษาอังกฤษปกติเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าได้อรรถรสมากกว่านะครับ และแน่นอนนะครับในเกมเนี่ยก็มีเมนูภาษาไทย 100% นะแล้วก็มีของที่ระลึกต่างๆให้เราไปตามเก็บนะครับแล้วก็มีเรื่องราวเบื้องหลังของเหล่านั้นด้วย ซึ่งมันสนุกมากๆเลยนะครับเมื่อเราได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้เป็นภาษาไทยนะ สร้างความกระตือรือร้นนะครับอยากจะไปตามเรื่องนะอยากจะไปเก็บของเพิ่มนะครับ collect them all นะครับ know them all นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับผม เกมนี้จริงๆถูกสร้างด้วยการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกภาษาในเกมเป็นภาษาอังกฤษนะครับการพากย์กับปากตัวละครเนี่ยจะขยับตรงกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเปิดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเราก็จะเห็นอาการพากย์ไม่ตรงปากเกิดขึ้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นภาษาที่เขาตั้งต้นนะครับ แต่ก็โอเคนะครับเป็นฟีเจอร์ที่แถมมานะที่ทำให้เรารู้สึกอินมากขึ้นนะให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราดูหนังซามูไรอยู่ ไม่เท่านั้นนะครับในเกมนี้เนี่ยเขาก็ยังมีโหมดขาวดำนะเป็นการคารวะนะครับให้กับผู้กำกับยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับคุณอากิระคุโรซาวะนะ ก็ลองเปิดเล่นดูแป๊บเดียวนะครับก็รู้สึกว่าให้อารมณ์ดีเหมือนกันแต่ว่านี่อาจจะเป็นการเล่นอีกรอบนึงนะถึงจะเปิดเป็นขาวดำนะมาเก็บครบนะฮะ ในการเล่นปกติรอบแรกของคนส่วนใหญ่นะผมก็เชื่อว่าคงไม่ได้เปิดฟีเจอร์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม และสำหรับผู้เล่น PlayStation 4 Pro นะครับก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะปรับเน้น frame rate นะครับหรือว่าจะปรับเน้นความละเอียดของกราฟิกนะ โดยสรุปนะครับ ถามว่า 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย happy ไหมนะครับ เกมนี้น่าเล่นหรือเปล่านะครับ น่าแนะนำให้กับเพื่อนๆไหมนะ ก็เรียกได้ว่าเกมนี้เป็น Open World นะครับ ที่มีภาษาไทยค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มี gameplay ที่สนุกสุดๆนะ กราฟิกอาจจะไม่ได้สุดขีดมากเหมือนที่คาดหวังไว้ตอนแรกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Open World นี่เองนะครับทำให้การซื้อเกมนี้มาเล่นเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้เวลากับเกมนี้ได้ไม่รู้จบนะครับ เก็บ quest ไปเรื่อยๆนะ ผมว่าประมาณ 50 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะได้เลยนะครับ เพลินๆไปเรื่อยๆ ซึ่งก็เรียกได้ว่าคุ้มค่านะสำหรับการซื้อเกม 1 เกมนะครับ และแน่นอนนะครับว่านี่เป็นเอกสิทธิ์นะเฉพาะคนที่มีเครื่อง PlayStation 4 เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นในภาพรวมนะครับก็เป็นเกมที่อยากจะแนะนำเลยนะฮะ หวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจแมวนูนนะครับในการทำวิดีโอต่อๆไปนะครับผมก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะ เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือกดปุ่มจอยใต้วิดีโอได้เลยครับผม ถ้าติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะครับที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผมไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนนี่ลาไปก่อนครับผม ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งผมขอตัวไปเป็นซามูไรต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ